ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงอยากจะตัดผมเก่ง ทีเนี้ย ถ้าเราไม่รู้วิธีในการที่จะตัดผม แล้วก็ไปเรียนตัดผมทำยังไงมันจะเก่งเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย เสียเวลาในการฝึก แล้วก็อาจจะหลุดจากการเป็นช่างไปเลยก็ได้นะครับ วันนี้ผมมี ทริคดีๆมาบอกสำหรับคนที่จะไปเรียนตัดผมว่าต้องทำยังไงนะครับ 1. ขั้นตอนต้องชัดเจนนะครับเราต้องเรียนรู้ขั้นตอน 1 2 3 4 เป็นลำดับ เช่น 1. ซอยผม 2. ขึ้นทรง 3. เก็บงาน 4. กันขอบ ครับเมื่อเราเรียนรู้ทั้ง 4 ข้อชัดเจนแล้ว ขั้นต่อมาก็จะมาแยกย่อย หัวข้อย่อยออกใน1หัวข้อใหญ่ อย่างเช่นการซอยผม มีอะไรมั่งนะครับ เช่นใช้ หวีกับกรรไกรในการที่จะคอนโทรลแล้วก็ยกผมขึ้นมาตัด 2. ใช้นิ้วคีบ ในการคีบผม และก็ใช้กรรไกรในการตัด นะครับ 3. ใช้กรรไกรฟันปลา และก็ 4. เทคนิคขั้นสูงเช่นการตัดซิกแซก ให้เรา แยกออกเป็นเซตแล้วก็ฝึกเซตละครึ่งชั่วโมงถึง วันหนึ่ง 3 ถึง 5 ชั่วโมง โดยรวมทุกสเต็ปแล้วก็ฝึก นะครับ ถ้าเราทำได้ ในการซอยผมเราจะไม่มีจุดอ่อน และสิ่งที่ได้ ก็คือความจำที่ไปกับกล้ามเนื้อของเรา ไม่ใช่ การจำจาก สมอง โดยการบันทึก ใส่ความจำอันนั้นจะนำไปใช้งานไม่ได้เลย ต้องจำจากกล้ามเนื้อเพราะเราใช้ กล้ามเนื้อในการทำงาน เมื่อแยกย่อยงานซอยออกไปแล้วเราก็มา แยกย่อยงานปัตเตอร์เลียนออกมานะครับเช่น เราจะ ตัดกับหวีใหญ่หวีขาวใหญ่ในการซอยผม ช่วงกรอบผมหรือว่าการเก็บด้านบน อย่างทรงอเมริกันลานบิน หรือว่า ทรงสั้นอื่นๆเช่นรองทรงสั้น เราจะฝึกการใช้หวี ให้ชำนาญและก็ เดินปัตเตอร์เลียนกับหวีให้เสถียรที่สุด ครับให้มันจำ จากกล้ามเนื้อ และก็จากลักษณะการทำงานจริงๆนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาฝึกปัตเตอร์เลียนกับส่วนที่จะทำงานด้านล่าง ซึ่งเป็นส่วนที่จะ ไล่ขาวนวลกลืน หรือว่าไล่เฟด ให้มันได้ระดับกรอบทรงที่เราต้องการ เช่นต่ำกลางสูง นะครับ ต้องชัดเจนก่อนที่จะฝึก ไม่งั้นเราจะสเปะสปะ เมื่อ ขั้นตอนนี้ผ่านไปนะครับ ก็จะไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการขั้นตอนการเก็บงานและก็การกันขอบ นะครับ ก็จะต้อง ฝึกเป็นสเต็ป ตรงไหนทำงานอย่างไรนะครับ ตรงหูทำงานอย่างไร ท้ายทอยทำงานอย่างไรนะครับ ทุกจุดทุก ที่มันจะโดน สเต็ปล็อกไว้หมดแล้วนะครับ ไม่มี สิ่งที่เรียกว่าเราถนัด มันจะต้อง เป็น สเต็ปเป็นลักษณะการทำงาน เฉกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะช่างคนนั้น จะเป็นใครก็ตาม นะครับ ก็หวังว่าคงจะ โชคดีสำหรับนักเรียนใหม่ทุกคนนะครับ ถ้าเราไม่ ฝึกจนกล้ามเนื้อเราเคยชิน แล้วก็ กลับบ้านไปเราก็จะตัดผมไม่ได้นะครับ ความรู้นี้มันจะไปกับ กล้ามเนื้อของเราที่เราฝึกจน มีความแข็งแรงและก็ชำนาญแม่นยำ นะครับ น้ำหนักหนักเบาตรงจุดไหน ต้องเก็บรายละเอียดไปให้ได้หมด ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเริ่มต้นการเป็นช่าง สวัสดีครับ